สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมในหน้าจอคอมแบบนี้จะแปลกๆหน่อยนั่นเองครับแต่ว่ากระแสช่วงนี้กำลังมาแรงมากเลยครับ Resident Evil ทู Remake หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Resident Evil สอง นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยได้มีฉบับออกมาเป็นแบบภาษาไทยแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบของ Official เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบของ mod นั่นเองครับแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการโหลดไว้ให้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำการสอนในการลง mod นั่นเองนะครับผมอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม คลิกมาที่ลิงก์นี้นะฮะจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับกดโหลดไปที่ตัวสีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมจะเป็นการโหลดซับไทยแล้วก็พากย์ไทยนั่นเองนะครับผม ก็กดดาวน์โหลดกันมาเลยนะฮะกดดาวน์โหลดกันมาเลยแต่ผมเหมือนจะมีแล้วนะก็เลยจะไม่โหลดมานั่นเองครับ อ่าส่วนอีกลิงก์หนึ่งนะครับที่ผมจะแปะไว้ให้จะเป็นตัวโปรแกรมในการลง mod นั่นเองนะครับก็ให้กดคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะผม อาจจะเป็นตัวของ Mod Manager นั่นเองนะครับจะเป็นไฟล์ zip จะต้องมาแตะไฟล์กันอีกทีนั่นเองฮะ อ่ะผมขอไม่โหลดนะเพราะว่ามีอยู่แล้วฉะนั้น ถ้าได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เออทำไมไม่มีไฟล์อ่ะสำหรับ Mod Manager นะครับจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม จะเป็นแบบนี้เลยนะ ให้คุณคลิกขวาเข้ามานะครับแล้วก็ แตะไฟล์นะครับแตะไฟล์เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าผมแตะแล้วไงก็เลยจะไม่แตะนะฮะอ่ะ แต่ว่าถ้าดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วใครไม่มีเอ้ยแต่ว่าถ้าดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยใครไม่มีไฟล์เกมแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับสามารถสร้างขึ้นมาเองได้หรือว่าลองกดเข้าไปที่แอป นี่ก่อนนะครับ Mod Manager นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับอ่าสำหรับตรงนี้นะครับผมได้ทำการลงเอาไว้แล้วนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าลงไว้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการลบก่อนนะครับเพื่อที่จะสอนได้ง่ายๆนะครับอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าลบทำยังไง เห็นตรงนี้ไหมครับนี่กดนี้แล้วกด yes ครับ นี่อ่ะมันจะคือการทำการลบ mod แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกแล้วเข้ามาอีกทีหนึ่ง อ่ะ เขาจะให้เราเลือกเกมก่อนนะครับให้เราทำการเลือก Resident Evil ทู Remake นะครับผม อ่ะพอเราเลือกเสร็จแล้วให้เราไปทำการ เอาเจ้าตัว ไฟล์ที่ผมให้โหลดมานะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่นี่ไฟล์เจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าผมขอโหลดอีกรอบนึงนะครับลืมไปนะครับว่า มันจะต้องใช้ มันมันจะต้องใช้ไอ้นี่ด้วยนั่นเองนะครับคือมันจะต้องใช้ คือถ้าผมลบไปแล้วอ่ะ เออ โทษทีนะครับ คือถ้าผมลบไปแล้วเนี่ย มันจะต้องต้องโหลดใหม่นั่นเองนะครับผม เออ เดี๋ยวรอผมโหลดสักครู่ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ อ่า ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง Resident Evil สอง กันเลยดีกว่านะครับ ภาคนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สักพักใหญ่ๆด้วยนะครับ ประมาณน่าจะประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำการโหลดมาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำการซื้อมาด้วยนะครับ ไม่ได้ทำการซื้อมาเล่นด้วย แต่ว่าด้วยที่ว่าเหตุผลที่ว่า mod เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วมันใช้กับตัวเถื่อนไม่ได้นะ ผมลองแล้ว ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องจำใจนะครับ ซื้อมาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวปิดตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่ฮะ ผมจำใจซื้อมาเลยนะ ซื้อของแท้มาเลย ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ อ่ะ แต่ว่า อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังหาตัวไฟล์เกมไม่เจอ หมายถึงว่าที่อยู่ของตัวเกมนะครับ มันอยู่ใน Steam เนี่ย จะหายังไง ให้กดมาที่คลิกขวาตรงนี้นะครับ ตรงที่ชื่อเกมนะ แล้วก็กดมาที่คุณสมบัตินะครับ ของคนที่เป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็น property นะฮะ อ่ะ แล้วก็กดมาที่ไฟล์ในเครื่องนะครับผม กดที่ค้นหานะครับ อ่ะ พอค้นหามันจะได้ไฟล์เกมมาแบบนี้ครับ ที่อยู่ของไฟล์เกมเนี่ยเอาไปทำไม เพราะว่าบางทีนะครับ เนี่ย อันเนี้ยคือแอปเนี้ยผมเนี่ยได้ทำการโหลดมาแล้วไง แล้วทีเนี้ยผมได้ทำการใส่ไฟล์กงไฟล์เกมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ให้ ถ้ามันต้องเลือกเกมอย่างเงี้ย แล้วสมมติว่าผมเลือกเกมนะ แล้วมันจะมีสีแดงอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ต้องมาหาไง ว่ามันอยู่ที่ไหน อยู่โฟลเดอร์ไหน แล้ว แล้วทำไงต่อ เดี๋ยวผมขอกลับเข้าไปใหม่ก่อน พอจำที่อยู่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็พอเข้าแอปนั้นแล้วไปหาปุ๊บ พอเจอแล้วให้กดตัวตัวนี้นะฮะ กดแอปตัวเปิดเกมนะครับ dot exe นะฮะ ตัวเปิดเกมนะครับ แล้วก็กด open นั่นเองนะครับผม จะเป็นการเสร็จสิ้นนั่นเองนะฮะ อ่ะ แต่ว่าพอเราโหลดตัว อ่ะ พอเราได้ตัวที่จะแตะไฟล์ เอ้ย ไม่ใช่แตะไฟล์สิ พูดผิดอีกแล้ว คือพอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็คือตัวที่เป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งซับภาษาไทยแล้วก็เสียงพากย์เป็นภาษาไทยนะครับ ไม่ต้องแตะไฟล์นะ ตัวนี้ไม่ต้องแตะไฟล์นะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องแตะนะ ให้คุณทำการเปิดเจ้าตัว Mod Manager นะครับ ตัวแอปนี้นะฮะ เปิดขึ้นมา เดี๋ยวผมขอทำการนี่ก่อน เดี๋ยวลบไอ้นี่ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้สาธิตให้ดูไง เดี๋ยวมันจะเปิดไม่ติดนะ อ่ะ เดี๋ยวต้องลบของ Resident Evil สาม ไปก่อนนะครับผม Remake นะ อ่ะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทำการเลือกเกมครับ เลือกเกมเป็นที่ Resident Evil 2 Remake อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการเปิดไฟล์ ตัว อุ๊ย ผม เดี๋ยวผมหาตัวไฟล์เมื่อกี้ก่อน อ่ะ ให้เราเอาไฟล์ตัวนี้ฮะ มา ตัวซับไทยแล้วก็พากย์ไทยนะครับ ไม่ต้องแตะไฟล์อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ลากลากเข้ามาวางไว้ตรงนี้ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวแอปจะทำการโหลดนะครับ ไว้ในนี้นะฮะ มันจะโหลดแล้วนะ เอ้ย มันเข้าไปยัง เหมือนจะยังไม่เข้านะ อ่ะ รออีกที อ่ะ ได้แล้วครับ ได้แล้ว อ่ะ นี่นะครับ จะมีโลโก้แบบนี้ด้วยนะครับ ฉบับภาษาไทย อ่า แล้วก็ให้ทำการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับผม เปิดทำไม เพราะว่ามันจะต้องโหลดตรงนี้นะฮะ อ่า มันจะต้องโหลดไฟล์เกมนะครับ คือมันจะต้องโหลดไฟล์ที่มันเป็นซับไทยหรือว่าพากย์ไทยนั่นเองนะครับ ให้มันครบตามจำนวนที่มันกำหนดตรงนี้ ห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับผม พอมันโหลดเสร็จเมื่อไหร่เราก็สามารถกดรันเกมได้เลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะรันเกมให้ดูเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เกมน่าจะกำลังจะรันอยู่นะครับ เล่นเกมสิครับ รออะไร อืม อ่ะ ไฟล์เกมขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นของ Capcom นะฮะ และเกมนี้เนี่ยผมก็เป็นแฟนเขาเหมือนกันนะ คือก็ตามๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไง เราก็เลยไม่กล้าเข้ามาเล่น แล้วก็เป็นเกมแนวแนวแบบสยองขวัญนิดนึงนะฮะ น่ากลัวน่า
อ่า มันเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าผมเข้าเกมแบบว่าเข้าเกมไปแล้วโปรแกรมอัดมันตัดนะครับ ใครมีโปรแกรมอัดดีๆแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเล่นได้จริงๆนะฮะ แล้วก็เป็นฟอนต์ภาษาไทยมีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะฮะ นี่ เกมนี้น่าจะเป็นของ Capcom นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ แล้วก็ถูกซะด้วยนะครับผม แล้วผมที่จริงก็เป็นแฟนเกมนี้นะครับ อ่ะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นเกมให้ดูกันเล็กๆน้อยๆเลยดีกว่านะครับผม แต่เกมนี้จะออกแนวสยองขวัญนิดนึงนะครับผม อ่ะ กดไปที่เรื่องราวครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นต่อเลยละกันนะครับผม ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะต่อได้แค่ไหนนะครับผม อ่า ซึ่งคนที่มาพากย์เนี่ยก็มีทั้งพันธมิตรด้วยนะฮะ แล้วก็นักพากย์ชื่อดังเลยนะฮะ ผม อ่า นี่นะครับผม นี่ขนาดป้ายนะครับ ห้ามเข้าเนี่ยยังเป็นภาษาไทยเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูสักตั้งแล้วกันนะ นี่ ลีออนนะครับ ผมเล่นตัวหลักลีออนเนาะ อ๋อ ยังไม่เจอใครนะตอนเนี้ย
นายทำได้นะ
อ๋อ มีพูด มีพูดบ้างแล้วนะครับ โอ้โห แม่งโคตรเสียวสันหลังเลยอะ เปิดไฟหน่อยครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆ ลีออนเราไม่ไหวแล้วครับ โดนซอมบี้ เออ หน้าลีออนไม่ไหวแล้ว ปวดขี้ ผมก็ไม่ไหวแล้ว ฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้แล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถ ลีออนได้พูดไปแล้วนะครับ ได้ทำได้ เป็นภาษาไทยเลยนะ เออ เรียกได้ว่าเกมนี้สุดมากๆนะครับ สำหรับ mod นี้นะ ใครอยากลองโหลดมาเล่นสามารถทำได้เลยนะครับผม ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะฮะ มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามกันมาได้นะ ลีออนเออนายไม่ไหวแล้วปวดขี้ไปขี้ดีกว่า <laughs> เออ ผมกับลีออนไปขี้ดีกว่านะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์และถ้าคุณแค่อย่าลืมกดอะไรนะลีออน subscribe ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า ไป ไป